ถนนสามเสนทรุดตัว ปัญหาที่ยังไม่จบแม้จะมีการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง แต่ความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยยังคงมีอยู่คุณเชื่อว่าการแก้ไขครั้งนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างถาวรหรือไม่ ในขณะที่ประชาชนติดตามความคืบหน้าของการแก้ไขถนนสามเสนที่ทรุดตัวการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.ได้ออกมาแจ้งข่าวล่าสุดว่าการดำเนินงานในการซ่อมแซมยังคงดำเนินไปตามแผนโดยไม่พบการทรุดตัวเพิ่มเติมของอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้คนที่กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย แต่ที่น่าสนใจคือกระบวนการแก้ไขครั้งนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนกับการซ่อมแซมถนนทั่วไปผู้รับจ้างได้ดำเนินการเจาะสำรวจดินและอัดฉีดวัสดุเกร้า เกร้าท์ติ้งจำนวน แปด หลุมเพื่อเสริมเสถียรภาพของดินนอกจากนี้ยังมีการถมทรายเพิ่มเติมกว่า สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรเพื่อให้ระดับพื้นผิวสูงขึ้น แต่ยังคงต่ำกว่าระดับผิวจราจรเดิมประมาณ สี่จุดห้า เมตร สิ่งที่ส่งผลต่อความกังวลของประชาชนอีกประการหนึ่งคือสภาพของอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสน สน.สามเสน ซึ่งได้มีการรื้อถอนดาดฟ้าของอาคารโดยใช้โรบอทและติดตั้งระบบตรวจวัดการเคลื่อนตัวของอาคารเพื่อติดตามสภาพอย่างต่อเนื่องรฟม.ร่วมกับผู้รับจ้างและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงติดตามและประเมินสภาพอาคารอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด แต่คำถามที่คงค้างอยู่คือการแก้ไขครั้งนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาอย่างถาวรหรือเป็นเพียงการแก้ไขชั่วคราวการที่ไม่พบการทรุดตัวเพิ่มเติมในขณะนี้หมายความว่าปัญหาถูกแก้ไขสิ้นเชิงหรือไม่เราควรติดตามผลการแก้ไขต่อไปอย่างใกล้ชิดและไม่ควรปล่อยให้ความกังวลลดลงจนกว่าจะมั่นใจได้ว่าปัญหาถูกแก้ไขอย่างแท้จริงคุณคิดยังไง